ข่าวนี้ทำให้หลายคนงงว่าเขาอยู่ในนั้นได้ยังไง ผู้ชายอยู่คนหนึ่งติดอยู่ในท่อระบายน้ำแบบนี้ แล้วเมื่อวานนี้ที่กรุงเทพมหานครฝนตกด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่อยู่ในท่อแบบนี้อยู่มาสี่วันแล้วอะอิดโรยมากเลยนะคะ คือ help me help me ลักษณะแบบนี้คือช่วยด้วยช่วยด้วย ทุกคนยังงงเลยว่าเขาลงไปได้ยังไง นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ชายคนนี้ค่ะ แล้วเขาเล่าให้เราฟังนะ ที่ต้องมาอยู่ในท่อนี้เพราะหนีหัวซุกหัวซุน เนื่องจากไปเห็นผู้ชายลักษณะเหมือนตำรวจเขาอ้างงี้นะคะตำรวจมีการส่งมอบยาเสพติด แล้วเขาก็เลยต้องหนี เพราะว่าเขาถูกแบบเหมือนกับโดนขู่ลักษณะแบบนี้ แล้วมีการกรอกยงกรอกยาด้วย คือเราไม่รู้แหละ เขาเล่าให้เราฟังแบบนี้ เราก็เก็บข้อมูลเขามา ไปดูนาทีที่ช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้กันค่ะ
มันเป็นลงจากไหนมาวะ สองห้าสองสอง เออ นึกว่าตกลงไปอยู่แบบนี้ เขาบอกอยู่นี่สี่วัน สี่สิบปี มันหนีอะไรมา จับนะจับ
สี่วัน
ครับ
คุณผู้ชมอยู่ในท่อระบายน้ำตรงนี้ค่ะ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังงัดอ่ะเขาก็ต้องเอาตะแกรงเหล็กไป แล้วงัดฝาท่อระบายน้ำแหมมันจะงัดง่ายๆเหรอมันก็ไม่ง่ายเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ท่อระบายน้ำนี้นะคะ อยู่บริเวณซอยเพชรบุรีสองเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร ยากลำบากฝนตกด้วยไอ้ช่วงที่เวลางัดแล้วก็จะช่วยเขาขึ้นมาค่ะ คือชาวบ้านก็บอกแปลกใจเหมือนกันลักษณะเนี่ยเขาเห็นผู้ชายคนนี้อยู่ในท่อระบายน้ำแล้วตอนนั้นฝนก็กำลังตกหนักด้วยนะน้ำก็ขึ้นสูงถึงหน้าอกแล้ว
อืม
คือมองไปตรงนี้มันก็เห็นชัดเจนว่ามีคนอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าโห งัดตะแกรงเหล็กเนี่ยคือตอนแรกพยายามงัดงัดไม่ได้นะพอฝนหยุดตกน้ำมันเริ่มระบายลงมาใช่ไหมคะพอเริ่มลดลงลดลงลดลงเขาก็เลยเปลี่ยนหาวิธีใหม่เปิดฝาท่อปูนที่อยู่ห่างไปประมาณสิบเมตรให้คนที่เขาประสบภัยเนี่ยเขาเดินออกมาจากอีกท่อหนึ่งไม่ใช่ตรงเมื่อกี้นะแล้วก็ใช้บันไดเนี่ยลงไปในท่อเอาตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
อืม
รวมเวลาที่ช่วยเหลือผู้ชายคนนี้หนึ่งชั่วโมงด้วยกันค่ะ
ครับ
คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเขามาหยุดกับใกล้ท่อระบายน้ำเนี่ยเขาบอกว่าไอ้จังหวะนั้นฝนมันตกไงเขาก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้ขอความช่วยเหลือเหมือนกับช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ยจนเฮ้ยเสียงคนมาจากไหนมาจากในท่อแล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาอยู่ในท่อมาสี่วัน ผู้ชายคนนี้ค่ะที่เขาไปเจอ คนตกท่อไปอ่ะเขาก็เลยรีบไปหาตำรวจที่ป้อมแยกอุรุพงษ์แล้วก็มาช่วยผู้ชายคนนี้
ก็คือขับรถมาฝนตกพอดีจะจอด ใส่เสื้อกันฝนแล้วพอดี
นี่นี่นี่ เนี่ยค่ะ โอ้ยพี่เขาเนี่ยไปเจอผู้ชายคนที่อยู่ในท่อแล้วก็นำมาซึ่งการช่วยเหลือได้สำเร็จนะคะ ชายที่ประสบเหตุเนี่ยชื่อเรียงเสียงอะไร ชื่อว่ายศกรจันน้ำใสอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ นี่สภาพเขาหน้าจอ ไอตอนที่ช่วยขึ้นมาได้เนี่ยเห็นไหมแขนขาอ่อนแรง อุ้ยดูดูดูขาดิ
โอ้ยเท้าเปื่อย
เนี่ยเท้าเท้าเปื่อยหมดเลยอะ
เฮ้ยหนังจะหลุดอยู่แล้วนั่นน่ะ
แช่น้ำนานตาสี่วัน
อืม
ดูแล้วก็ถามเขาว่าลงไปอยู่ในท่อได้ยังไง เจ้าตัวก็อ้ำอึ้งแล้วก็กลัวอยู่นะ อาการยังหวาดผวาอยู่ เขาบอกก่อนหน้านี้ค่ะ จับใจความได้ว่าเขาไปวัดแถวแถวสอนอบางโพ แล้วไปเจอตำรวจเหมือนกำลังจะมอบยาให้กับกลุ่มชายฉกรรจ์ พอเห็นว่าเออ มีคนเห็น คือคนกลุ่มนี้เขาก็พากันวิ่งไล่ล่า
เราไป
พี่คนนี้ค่ะ พี่เสื้อแดงเนี่ย แล้วก็เอายาบ้ากรอกปากไปสี่ห้าเม็ดด้วย
หืม
เขาบอกเขาโดนเอายาบ้ากรอกปากไปเขาเกือบตายเขาก็เลยต้องวิ่งหนีมาเจอท่อระบายน้ำติดกับรางรถไฟ มุดท่อหนีค่ะ แล้วเขาบอกพอมุดลงไปไปเจอทางตัน
อืม
ย้อนกลับมาทางเก่าก็ออกไม่ได้เพราะตำรวจสั่งลูกน้องไว้ปิดรูท่อไว้
ทำไมอ่ะ โอ้เป็นเรื่องเป็นราว
เออ จนต้องเปลี่ยนทางเดินมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เจอทางออก ติดอยู่ในท่อ สามสี่ วันแล้ว เอาละสิ ลองฟังเขาเล่าดูแล้วกันนะคะ มุดมาได้ยังไงอะ
ทำไมทำไมถึงได้มุดมา
เราไป
อ่าก็พูดไปดิ
เราก็ตาม เหมือน เหมือนเราโดน เหมือนเราโดนคุกคามอ่ะเราเรา
เป็นยังไงอ่ะ
เราต้องคุกคามเราเหมือนว่าเรา เราไม่ปลอดภัยอ่ะเราเลย
แล้วคนที่ทำใคร จำหน้าได้ไหม จำหน้าได้
เจ้าหน้าที่อะไรครับพี่พูดพูดเลยครับพี่
เขาจะได้ช่วยพูดไป
มัน บางที บางทีผมกลัวมันเข้าตัวผมด้วยนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่เปิดเผยมาเลยครับ
อ้าว
สนบางโพพี่
สอนอเลยนะครับ
บางโพ
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอครับผมพี่ได้ดื่มสุรามาไหมครับผม คือยังสติเต็มร้อย ยืนยันว่าสติเต็มร้อยใช่ไหมพี่อืม
คือเรารู้พี่เพราะเขาเขาไล่ตามผมมาแล้วเขาปิดทางไม่ไม่ไม่ออกนะ
อืม
ผมไม่ได้ไปพูดปักบอกไว้ทำไมพี่ พอลงปุ๊บเป็นตันใช่ไหม ผมกล่าวว่าจะจะกลับทางเดิมเขาก็เอาไอ้เอาอะไรมาปิดไว้แล้วก็
อ๋อคือปิดไม่ให้ออก
ครับผมเดินกลับมาแล้วเขา
อยากลงกูปิดแม่งเลยอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
เราเลยเดินมาจนมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็เลยก็เลยเดินมา
เดินตามท่อมาเรื่อย
ไหนๆก็ไปให้สุดเลยก็เลยเดินแล้ว
ๆติดอยู่ในนั้นกี่วันครับผม
ก็ออกไปตรงนี้ก็สี่วันสามสี่วันทีแรกผมโดนจับแล้วผมจับมันมันเอายาบ้ายัดปากผมมาสี่ห้าเม็ดอ่ะ ผมรู้ว่ามันกะ มันกะเอาตายเลยผมเลยไม่ผมเลย
อ๋อคือคือคือพี่โดนยัดยาบ้าเข้าปากด้วยเหรอ
เรื่องนี้ยาวผมไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวผมขอไปคุยกับน้าผมดีกว่า
โอ้ย
เออ
จะไปคุยกับน้าแต่ก่อนไปคุยกับน้านี่ไปหาหมอก่อนละกันนะคะ
ครับ ครับ
คือสภาพนี่ต้องโดนน้ำเกลือ
อืม
เพราะอะไรอ่ะอิดโรยเหลือเกินนะคะไม่ได้กินอะไรมาสี่วันแล้วรอยขีดข่วนเป็นจ้ำแดงเต็มตัวเมื่อกี้เห็นเท้าเปื่อยมือก็เปื่อยตาก็แดงขี้ตาก็ไหลไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนเลยแล้วเมื่อกี้สน.บางโพ
ครับ เป็นไงฮะ
คือตอนแรกก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งไม่อยากจะพูดไงสุดท้ายก็บอกบอกมาเถอะบอกมาเถอะพอบอกพิกัดว่าสน.บางโพเท่านั้นแหละค่ะ
ครับ
ก็เลยสอบถามไปที่พันตำรวจโทมนูนหอมละออท่านนี้เป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสน.บางโพ ท่านก็รับว่าละแวกโรงพักเนี่ยมันมีวัดอยู่จริงอันนี้ข้อมูลตรงกันแล้วนะแต่พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ยาเสพติดและไม่มีรางรถไฟตามคำกล่าวอ้าง
เออ
เออนั่นนะสิ
เออ วัดมันก็มีทุกที่ไหม
อื
จริงแล้วอ่ะมันก็มีรอบๆโรงพักทุกที่ทั่วประเทศไทยอ่ะแต่ว่านะ
ม ท่านรองตั้งข้อสังเกตมาด้วยบอกถ้าผู้ชายคนนี้ติดท่ออยู่ สามสี่ วันจริงก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากน้ำขึ้นสูงมาก จมน้ำตายตั้งแต่วันแรกแล้วไหมเนี่ยค่ะนี่เป็นข้อสันนิษฐานนะคะคือเขาก็เลยบอกว่าไอ้คำกล่าวอ้างของผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยที่อยู่ในท่อสี่วันน่ะคือมันไม่น่าจะเป็นไปได้
เท้า อืม
แต่คงจะอยู่สี่วันหรือเปล่าดดูสภาพมันก็เปื่อยยุ่ยไปหมดเลยนะเท้าอ่ะ
อืม
เอออะเดี๋ยวรอให้เขาสภาพร่างกายหรือสติสตังฟื้นคืนมาก่อนเพราะว่าเขาให้รายละเอียดว่าเขาโดนกอกยาบ้า
ครับ นั่นแหละ จะบอกว่าต้องตรวจฉี่อ่ะหลังจากเนี้ย แต่ถ้าตรวจฉี่ดำเนินคดีได้ไหมอ่ะเขาบอกเขาโดนยัดนะ
เออนั่นน่ะมันก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนด้วยนะคะ
<laughs> ว่ากันไป เชื่อว่าไม่เกินความสามารถตำรวจบางโพนะฮะ
เออ ค่ะ
บางโพใช่ไหม
บางโพ
<laughs>